สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเบสใน Sunday Morning Channel นะครับ วันนี้เปิดตัวรายการใหม่นะครับ เป็นการหยิบเรื่องราวของวงดนตรีต่างๆ หรือว่าเพลงต่างๆ มาเล่าฮะที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ เริ่มต้นวันนี้กับวงที่ใครที่ชื่นชอบดนตรีแนว post-punk นะครับ ต้องรู้จักชื่อวงนี้มาเป็นอันดับแรกอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นต้นขั้วของดนตรีแนวนี้เลย ใช้คำว่าต้นขั้วเลยนะ กับ Joy Division นะครับสำหรับวงดนตรีวงนี้นะครับ Joy Division นะครับ เป็นวงดนตรีจากเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ โดยมีสมาชิกดั้งเดิมอย่าง เอียน เคอร์ติส นะครับ เป็น frontman ของวง มีเบอร์นาร์ด ซัมเนอร์ครับ มีปีเตอร์ฮุกเป็นมือเบสนะครับ และมีสตีฟ บาร์โทเดลนะครับ เป็นมือกลองนะครับ สำหรับวงนี้นะครับ เป็นวงดนตรีอีกวงหนึ่งที่มีความหลงใหลในดนตรีพังร็อกเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่ามีวงต้นแบบอย่าง Sex Pistols นะครับ เพราะว่าคืนหนึ่งเนี่ยนะครับ ปีเตอร์ฮุก และก็เบอร์นาร์ด ซัมเนอร์นะครับ สองเพื่อนซี้ชนชั้นแรงงานในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ที่เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องดนตรีมาก่อนเลย ได้เข้าไปชมการแสดงสดของวง Sex Pistols นะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าว้าวในใจของพวกเขานะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเพลงที่ไพเราะนะครับ เป็นความแปลกใหม่ที่พวกเขาไม่เคยเจอนะครับ โดยทั้งคู่เคยขยายความไว้ในหนังสือ The Selling Light ครับ The Sun and Everything Else นะครับ โดยปีเตอร์ฮุกกล่าวไว้ว่านะครับ ผมไม่เคยเห็นอะไรที่โกลาหลและน่าตื่นเต้นขนาดนี้ แหกข้อขนาดนี้มาก่อนนะครับ บวกกับความบ้าคลั่งในการปาข้าวของต่างๆ จากนั้นผมจึงคิดขึ้นว่าเราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนี่ เพื่อนซี้อย่างซัมเนอร์ก็เสริมว่ามันเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องเล่นดนตรีเก่งหรือว่าเจ๋งอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรี ที่คุณทำคือการเล่นเพลงอยู่สามคอร์ด เขียนเพลง ตั้งวงมันก็แค่นั้นเองครับ เมื่อสองหนุ่มมีแรงฮึดขึ้นมาครับ ทั้งฮุกและก็ซัมเนอร์ครับ กลับไปบ้านฮะ เพื่อไปยืมเงินคุณแม่ของเขาทันที เพื่อไปซื้อเครื่องดนตรี แล้วก็เสียบสายกีตาร์เข้ากับลำโพงตัวเก่าของคุณยายที่บ้านนะครับ แม้ว่าจะถูกคุณยายเอาไม้กวาดไล่ตีไปทั่วบ้านก็ตามแต่ ทั้งคู่ก็ยังทำเหมือนเดิมครับ และพวกเขาก็ออกไปเล่นดนตรีตามสถานที่ต่างๆในฐานะวง cover ฮะ ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จการตอบรับก็ไม่ค่อยดี อะไรก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ ทั้งสองคนเลยตัดสินใจเอาไว้ว่าจะทำเพลงของตัวเอง เพราะมันเป็นทางเดียวเท่านั้นครับ ที่พวกเขาทั้งคู่จะได้ปล่อยของได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ เมื่อสร้างแรงบันดาลใจทิ้งเอาไว้ Sex Pistols ก็ได้กลับมาแสดงโชว์ในเมืองแมนเชสเตอร์อีกครั้งนะครับ และครั้งนี้ก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นพบกับเอียนเคอร์ติสนะครับ ที่กำลังสวมเสื้อสีส้มที่เขียนคำว่า H อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวง แล้วก็ตามมาด้วยสตีฟมาเทเดลนะครับที่ไปดูโชว์ของ Sex Pistols ในค่ำคืนนั้นนะครับ พวกเขาทั้ง สี่ คนครับได้ก่อตั้งวงชื่อว่า Warsaw นะครับ โดยมีที่มาจากเพลง Warszawa ของเดวิดโบวีนะครับ แต่กลับต้องเปลี่ยนชื่อวงในภายหลังนะครับ เพราะว่าดันไปคล้ายกับวงวงหนึ่งจากเมืองลอนดอนครับ รวมไปถึงการเปลี่ยนสมาชิกวงในเวลาไล่ๆเลี่ยกันจากสตีฟบาเทเดลนะครับ เปลี่ยนเป็นสตีเฟนมอริสนะครับ มือกลองคนใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพและก็เปลี่ยนชื่อวงเป็น joydivision นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่าที่มาที่ไปต่อจากนี้นะครับสำหรับชื่อนี้นะครับ โดยที่มาของชื่อนี้นะครับคำว่า Joy เนี่ยเราต่างรู้ความหมายกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าแปลว่าสนุกปิติยินดีมีความสุขนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่จริงในบทเพลงของ joydivision นะครับเพราะว่าเสียงเพลงของพวกเขาครับบอกเล่าเรื่องราวของความเปลี่ยวเหงา เดียวดายเคว้งคว้าง และก็มักจะเล่าถึงของความโศกเศร้าเป็นหลักนะครับ เพราะความหมายจริงๆของชื่อ joydivision นะครับ หมายถึงแผนกหรรษา มันคือชื่อหน่วยงานที่มีอยู่จริง ครั้งที่นาซียึดครองเยอรมันอยู่นะครับ เป็นแผนกแผนกหนึ่งในกองทหารนะครับ ในค่ายกักกัน เป็นแผนกที่เหล่าสาวสาวมากมายที่อยู่ในค่ายกักกัน ถูกบังคับและก็ขืนใจให้ทอดกายบำเรอกามให้กับเหล่าทหารนาซีในสมัยนั้นนะครับ หลังจากพวกเขาได้ชื่อแล้วนะครับ ระยะเวลาหนึ่งปีต่อมาประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ joydivision ครับ ในตอนต้นอย่างที่บอกไปว่าพวกเขาได้อิทธิพลมาจาก Sex Pistols เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบในการทำเพลงเลยก็ว่าได้แหละ แต่พวกเขาไม่ได้หยิบยกมาทั้งหมดนะครับ พวกเขาแค่เอาสิ่งที่พวกเขาสนใจ แล้วก็ตื่นเต้นเวลาที่เห็นวงต้นแบบเล่นนะครับ มาปรับใช้มาเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ของเบอร์นาร์ดซัมเนอร์นะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมีลูกเล่นหลากหลายมากขึ้น เสียงกลองของสตีเฟนมอริสก่อนจะมาเข้าวงนะครับ ตัวของสตีเฟนเนี่ยเป็นมือกลองให้วงโฟล์มาก่อน ก็หลังจากมาปรับตัวก็เข้าที่มากขึ้น เสียงเบสของปีเตอร์ฮุกก็ถือว่าเป็น signature ของวงก็ว่าได้และที่สุดท้ายนะครับ การร้องด้วยเสียงต่ำนะครับ และเนื้อเพลงที่บ่งบอกถึงความ dark นะฮะ ท่าเต้นของเอียนนะฮะ เขาเรียกว่ากลายเป็นหัวใจหลักของวงเลยก็ว่าได้นะครับ จนในที่สุดแล้วนะฮะ วง joydivision นะครับ ก็กลายเป็นผู้นำแนวดนตรี post-punk ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ หรือว่าปี เจ็ดสิบ นั่นเอง ในยุคที่วัยรุ่นในสมัยนั้นของอังกฤษเนี่ยพยายามที่จะทำเพลงของตัวเองนะครับ พยายามมีตัวตนสร้างเพลงของตัวเองขึ้นมามากมายวง joydivision นะครับ เริ่มทำเพลงแล้วก็ปล่อย อี พี อัลบั้มชุดแรกของวงออกมาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ในชื่อ An Idea for Living นะครับ โดยเนื้อหาของเพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้นะฮะ อัลบั้ม อี พี นี้ครับ จะพูดถึงผู้นำระดับสูงของนาซีครับ ที่พยายามที่จะบินมาเพื่อเจรจาสันติภาพนะครับ กับประเทศอังกฤษสมัยสงครามโลก ซึ่งแม้ว่าระบบการอัดเสียงของ An Idea for Living ครับ ในสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ล้ำหน้าครับ แต่ตัวเพลงกลับไปเตะตาของโทนี่วิลสัน คนดังในวงการโทรทัศน์ของอังกฤษนะครับ ทำอัลบั้มเปิดตัวชุดแรกอย่างเป็นทางการ ซึ่งออกภายใต้สังกัดค่ายเพลงอิสระของวิลสันนั่นเองครับ ซึ่งมีชื่อว่า Factory Record นะฮะ หลังจากปล่อยอัลบั้มมาก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างมากจากสื่ออังกฤษนะครับ เนื่องจากวงประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวครับ แต่กลับกลายเป็นดาบสองคมให้กับเอียนเคอร์ติสนะครับ และเป็นโศกนาฏกรรมที่แฟนๆ รวมถึงคนรอบตัวของเอียนไม่คาดคิดด้วยครับ เอียนเคอร์ติสนะครับนักร้องนำของวงเนี่ย เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ในสายตาของคนรอบตัวนั้น เอียนเคอร์ติสนะครับ เป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดา เขาสุภาพ เข้ากับคนง่าย เป็นเพื่อนที่ดี แม้จะมีบางทีที่เขาฉุนเฉียวหรือว่าโมโหร้าย ราวกับเป็นคนละคนบ้างตามแต่ที่มนุษย์เราควรจะเป็นนะครับ ซึ่งหากมีเวลาว่างจากงานดนตรีเนี่ยส่วนตัวของเอียนก็มีอีกอาชีพหนึ่งครับ คือเขาจะเป็นคนที่ไปเป็นพนักงานจัดหางานให้สำหรับผู้พิการ และเขาก็มีภรรยาสาวชื่อเดบาร่านะฮะ ในวัยไล่เลี่ยกันที่แต่งงานด้วยกันตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า ครับ พออายุ ยี่สิบ เขาก็ทำวง อายุ ยี่สิบสอง ก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนนะครับ และข้อผิดพลาดในชีวิตของเอียนก็เกิดขึ้นครับด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่ง เอียนครับ นอกใจภรรยาไปกิ๊กกับหญิงสาวชาวเบลเยียมครับ ทำให้ชีวิตสมรสของเอียนนะครับ พังพังไม่เป็นท่า และท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ คือการขยับตัวแบบคล้ายๆคนที่เป็นโรคชักกระตุกเงี้ยนะครับ เขาได้รับการวินิจฉัยนะครับ ว่าเป็นโรคลมชักในระยะเวลาไล่เลี่ยกับตอนที่เขามีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับ ซึ่งหมอก็วินิจฉัยว่าอาจจะเกิดจากความเครียดของชีวิตสมรสหรือเปล่าหลายๆคนก็สับสนนะครับ หลายครั้งครับ โรคลมบ้าหมูของเอียนนะครับ โรคลมชักของเอียนเนี่ย ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมครับ เพราะว่าบนเวทีเนี่ยบางทีเขาก็เต้นๆไปก็ชักบ้าง ชกบ้าง ต่อยกำแพงบ้าง บางทีคนในวงก็สับสนนะครับว่า เฮ้ย ที่เขาทำมันเป็นอาการของโรคหรือว่าเป็นการแสดงของเขานะครับ บางครั้งเนี่ยร้องเพลงอยู่ทำการแสดงอยู่ เอียนก็ลงไปนอนชักอยู่บนเวทีนะครับ และแสงสีบนเวทีก็ส่งผลต่ออาการป่วยของเขาเป็นอย่างมากครับการกินยาตามแพทย์สั่งครับ ทำให้เขา พบความลำบากเกินกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจครับ ถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ไม่เคยปฏิเสธใครเลยนะฮะ ยังเป็นคนที่เพื่อนร่วมวงมักจะพูดถึงว่าเขาไม่เคยพูดว่าทำไม่ได้นะครับ และมักจะบอกเพื่อนๆเสมอว่า วงของเขาจะดังไปทั่วโลกนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็ยอมรับว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆถึงจะซ่อนความทุกข์ให้พ้นจากพวกเราทั้งหมดได้เรื่องราวต่อมาครับคือก่อนที่ Joy Division นะครับจะออกทัวร์ครั้งแรกในอเมริกาประมาณเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับอัลบั้มชุดที่สองอย่าง Closer ครับ ได้ถูกทำเสร็จเอาไว้เรียบร้อยแล้วและมีกำหนดการปล่อยในระยะเวลาระหว่างทัวร์หรืออาจจะจบทัวร์เรียบร้อยไปแล้วค่อยปล่อยออกมานะครับซึ่งสมาชิกทุกคนก็ต่างเตรียมพร้อมกับการผจญภัยในอเมริกาฮะยกเว้นกับเอียนสกอตติสครับที่เต็มไปด้วยแรงกดดันมากมายที่เขาแบกรับเอาไว้ฮะทั้งเรื่องปัญหาในครอบครัวและก็ด้วยโรคของตัวเองครับคืนหนึ่งครับก่อนที่เดบราครับจะเข้านอนเธอก็เห็นเอียนครับนั่งอยู่บนโซฟาเหมือนอย่างทุกคืนที่ผ่านมาแต่เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในเช้าวันต่อไปครับเอียนตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเองครับด้วยการแขวนร่างของตัวเองเอาไว้กับเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับและแผ่นเพลงบนเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับเป็นอัลบั้ม The Idiot นะครับของ Iggy Pop ฮะถูกวางอยู่บนเครื่องนั้นโดยเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่มีใครรู้สึกตัวเลยแม้แต่น้อยแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเขาได้เขียนเพลงเพื่อบอกความรู้สึกของตัวเองหรือแม้กระทั่งขอความช่วยเหลือลงในเพลงของตัวเองครับทั้ง Disorder She Lost Control ครับหรือแม้กระทั่งเพลงที่เปรียบเสมือนจดหมายบอกลาฉบับสุดท้ายถึงภรรยาของเขานะครับอย่าง Love Will Tear Us Apart นะครับ เอียน เคอร์ติสจบชีวิตของตัวเองในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับก่อนที่จะออกทัวร์อเมริกาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีครับ ด้วยโชว์ที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งในดนตรีอย่างมากครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โชว์และเพลงที่บันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สี่สิบสาม เพลงหลายๆคนก็บอกเอ๊ะอาจจะดูน้อยนะครับ น้อยครับใช่ครับเพราะว่าอายุวงเพียงสองปีกับอีกห้าเดือนเท่านั้นแต่พวกเขาได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ทางดนตรีของโลกไปตลอดกาลนะครับและท้ายที่สุดครับ Joy Division นะครับเหลือทิ้งเอาไว้ครับไม่ใช่แค่ Love Will Tear Us Apart ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับหลังจากนั้นนะครับภรรยาของเขาก็ได้เขียนหนังสือออกมานะครับเพื่อบอกเล่าความเป็นตัวของเอียน สเกอร์ติสรวมถึงการหยิบยกเรื่องราวบางส่วนของเขาไปทำเป็นภาพยนตร์นะครับถึงสองเรื่องผมไม่แน่ใจว่าเรื่องหนึ่งชื่ออะไรแต่อีกเรื่องหนึ่งชื่อ Control นะครับออกมาในปี สองพันเจ็ด อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าปกอัลบั้มครับ Unknown Pleasure นะครับซึ่งเป็นภาพจากสารานุกรมดาราศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับเป็นการแสดงผลของคลื่นวิทยุพัลซาร์ครับหรือว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองโดย graphic designer นะครับเขาเอามากลับกลับภาพเป็นสีขาวดำแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็แฟนๆก็เอาไปดัดแปลงในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดัดแปลงครับต่างๆนานามากมายครับโดยตีความหมายไปต่างๆนานาเช่นกันครับแต่ตัว graphic designer ครับอย่างปีเตอร์เซวิลนะครับเขาก็ หวังเล็กๆภายในใจว่าเจ้าคลื่นวิทยุนี้นะฮะมีนัยยะมากกว่าคลื่นบนหน้าจออย่างแน่นอน เพราะว่ามันอาจจะสื่อถึงเพลง นะครับของตัว Joy Division เองที่พาคุณไปสู่ความเวิ้งว้างของอัลบั้มนี้มาตลอด สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะตลอดไปด้วยนั่นเองแหละครับ หลังจากที่เอียนเสียชีวิตนะครับ สมาชิกที่เหลือทั้งสามคนก็ เปลี่ยนชื่อวงใหม่ครับ เป็นชื่อวงว่า New Order ครับ เป็นแนวดนตรีแบบ New Wave นะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลับมาทำ Song History ให้ได้ดูกันนะครับ และนี่คือ Song History ใน อี พี นี้นะครับ ใครที่อยากจะแนะนำวงไหนเข้ามาให้เบสเอามาทำกันนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะครับ ข้อมูลบางทีอาจจะตกหล่นบ้างบกพร่องบ้างอะไรตรงไหนนะครับ เข้ามาแชร์กันครับ เผื่อว่าคนที่ดูคลิปแล้วอาจจะตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะมีตรงอื่นมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มพูนกันต่อไปรวมทั้งตัวเบสเองด้วยนะครับฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ